แต่ว่ากอย่าพาไปอีกตัวหนึ่งที่เป็นการกลายพันธุ์ของโควิดสายพันธุ์ใหม่
อืม
C.1.2 นะคะ มาอีกแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยอาจจะหลบภูมิได้เก่งกว่าสายพันธุ์อื่นนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์แอฟริกาใต้ค่ะ กังวลไวรัสโควิดสายพันธุ์ C.1.2 ค่ะ สายพันธุ์ใหม่ที่อาจจะหลบภูมิกันเก่งกว่าสายพันธุ์แบบอื่น ตอนนี้พบแล้วใน 7 ประเทศนะคะ ก็คือจีน อังกฤษ และแอฟริกาใต้ค่ะ วันที่ 31 สิงหาคมทางเว็บไซต์ของ CNN รายงานนะคะ ว่านักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาเจ้าไวรัสโควิดสายพันธุ์นี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพบครั้งแรกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังลุกลามไปยังหลายจังหวัดในแอฟริกาใต้นะคะ และยังพบในประเทศอื่นๆด้วย 7 ประเทศนะคะ ทั้งจีน อังกฤษ โปรตุเกส เป็นต้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันโรคติดต่อเชื้อที่อเมริกาใต้นะคะ ระบุว่าตอนนี้กำลังจับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะความพิเศษของมันคืออะไร คือเจ้าสายพันธุ์นี้เนี่ยสามารถหลบภูมิได้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่เคยติดเชื้อมาแล้ว หรือว่าได้รับวัคซีนมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะหลบภูมิเก่งเหมือนกันกว่าสายพันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ ทางริชาร์ด เลสเซลนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัยของแอฟริกาใต้ค่ะ ชี้ว่าตอนนี้ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันเกินไป ซึ่งขณะนี้ทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้เข้าไปขอข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสสายพันธุ์นี้เพื่อนำไปพิจารณาแล้ว ปัจจุบันองค์การอนามัยโลกจัดแบ่งสายพันธุ์ไวรัสโควิด-19 เป็นสายพันธุ์ที่ต้องกังวล หรือว่า variants of concern นะคะ และสายพันธุ์ที่น่าจับตา หรือ variants of interest ค่ะโดยสายพันธุ์ที่ต้องกังวลนะคะ ก็คือพวก อัลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า นะคะ อันนี้ก็คือ
อืม
ต้องติดตามระมัดระวังกันเลยค่ะ แต่ว่า
ใช่
สำหรับคนที่กังวลว่าแล้วเดี๋ยวมันจะมาไทยหรือเปล่า ตอนนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันนะคะ ว่ายังไม่พบเจ้าตัว C.1.2 ในไทยค่ะ โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์นะคะ
ครับ
หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เปิดเผยถึงการค้นพบโควิดสายพันธุ์ใหม่ว่าเป็นข้อมูลที่มีนักวิจัยศึกษาและเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ดู ซึ่งถูกแขวนอยู่ในฐานข้อมูลกลางโควิดของโลก มีการตีพิมพ์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าจะต้องผ่านคณะกรรมการพิจารณายืนยันก่อนถึงจะถูกบันทึกค่ะ เท่าที่ดูตำแหน่งการกลายพันธุ์ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนแน่ชัดว่าจะส่งผลต่ออาการรุนแรง หลังจากรับเชื้อมากน้อยแค่ไหน มีบางที่ที่อาจจะด้อยค่าแอนติบอดีสังเคราะห์ที่สร้างขึ้นมา ซึ่งยังไม่มีข้อมูลทางคลินิกมากนัก
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าดูจากรหัสพันธุกรรมที่คาดเดาได้บ้าง จึงมีความวิตกกังวลนะคะ ว่าจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกันทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น หรือไม่ก็คงต้องพิจารณาองค์ประกอบปัจจัยต่างๆ รวมถึงการระบาดค่ะ ขณะนี้ทั้งองค์การอนามัยโลกและศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกาหรือว่า
อืม
CDC ยังไม่ได้ยืนยันความรุนแรงที่จะจัดลำดับความสำคัญกับสายพันธุ์ โดยสายพันธุ์แอฟริกาใต้ไม่ค่อยได้ระบาดมาถึงไทยจึงยังไม่มีอะไรที่น่ากังวล แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องจับตาอยู่ดีนะคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะสำหรับสายพันธุ์ C.1.2 เนี่ยที่พบที่แอฟริกาใต้ความน่ากังวลมันอยู่ที่ตรงนี้ครับอย่างที่หลายคนบอกว่าไปดูที่การเปลี่ยนแปลงในระดับรหัสพันธุกรรมเนี่ยปรากฏว่า มันไปมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของรหัสพันธุกรรมที่คล้ายกับสายพันธุ์เบต้าสายพันธุ์เบต้าก็คือสายพันธุ์ที่พบในแอฟริกาใต้ก่อนหน้านี้แหละแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ องค์การอนามัยโลกบอกว่าน่ากังวลใช่ไหมคือหลักของสายพันธุ์เบต้าเนี่ยมันน่ากังวลเพราะว่ามันหลบภูมิเก่ง
อืม
แล้วคนไปเจอรหัสพันธุกรรมของสายพันธุ์ C.1.2 เนี่ย ที่แอฟริกาใต้เหมือนกันแล้วปรากฏว่ามันอยู่ในจุดที่มีแนวโน้มย้ำนะว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะหลบภูมิเก่งเหมือนเจ้าเบต้าหรือเปล่าอันนี้ก็เลยเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นมากับสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า C.1.2 แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าองค์การอนามัยโลกเข้าไป in charge และหมายความว่าเข้าไปขอข้อมูลกับนักวิจัยที่แอฟริกาใต้ที่จับตาไวรัสตัวนี้และจนถึงตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็ประกาศว่ามีสายพันธุ์ที่กังวลเท่านั้น4ตัวแอลฟาเบต้าแกมมาและเดลต้าและอย่างที่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกนะครับท่านก็บอกว่ามันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนขนาดนั้นแล้วศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์เนี่ยก็กล่าวนะครับว่าปกติเนี่ยไวรัสมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลาเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าพลัสถ้าเราจำกันได้เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าจะรุนแรงกว่าเดลต้าแต่ผ่านไปแล้วก็พบว่าเชื้อฝ่อ ไอ้เจ้าเดลต้าพลัสเนี่ยก็คือ AY1 AY2 ใช่ไหมซึ่งเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนมีการประกาศว่าเฮ้ยมีการพบในประเทศไทยนะคนก็กังวลแต่ว่าทางศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์เนี่ยบอกว่า มันมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลาพอมันมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลาสิ่งที่เคยน่ากังวลการกลายพันธุ์มันอาจจะทำให้ยิ่งเลวร้ายลงไปก็ได้หรือการกลายพันธุ์มันก็อาจจะไปจัดการอะไรบางอย่างทำให้สิ่งที่เราเคยกังวลหายไปเลยก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไวรัสโควิด
อืม
-19 ที่เป็นเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆนะครับ